สิบสาม สิบสี่สิบห้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีป้าลุง ว่าวนะแม่ลูก
อันนี้ป้าลุง
อันนี้ว่าว อ่ะยืนว่าวดีๆเนี่ยตีอย่าไปอิงกกเช้าเสือสิเปื้อนลูก นั่นๆๆอ่ะสบายดีป้าลุงงามๆเนี่ย มึงห้ามสิโปงเฮียนอะไรวะเว้ย หยังถุงเอาถุงหั่นนะเฮ้ย
ไม่เอาไม่อะไม่
เอาน้ำถือไปหาบักหลาแล้วลูกบ่แล้วพออยากกินน้ำ
เธอ เธออยากเดียวหน้าไหน
อืม อ่ะสบายดีป้าลุงงามๆมึงดูค่ะ เอาอองท้องก่อน โดย เออ อ้าวบ้านนี่
อันนี้ป้าลุง
สบายดีป้าลุง ไก่น้อยสิไปโรงเรียนล่ะเด้อ หลานสิไปโรงเรียนล่ะเด้อ อาทิตย์ที่สองพี่น้องก้าวเข้าสู่อาทิตย์ที่สอง กันไปโรงเรียนแล้วก็บ่ได้ไปไสไปเผา
ไม่ไปเผา
ให้แม่เผาให้ยังไปส่งให้แม่มาไปยัง ได้อยู่
อืม
ให้แม่เผา อาทิตย์ที่สองของการไปโรงเรียนไก่น้อย
ไม่ไม่ไปโรงเรียนไม่ไป
ฮะ
ไม่ไป
ไม่ไปห่วยไม่ไปได้สิเป็นหนังสืออองเอาดีๆลูกอีแม่สิเอารถออกแล้วนี่ อองเอาดีๆ แม่เอารถออกก่อนเด้อ
อันนี้ป้าลุง
เออเปื้อนลูกเปื้อน
เฮ้ยเฮ้ยนะฮะ เอายืนทานอยู่นอกเฮ้ย
ไป
อันนี้ป้าลุง
โดยสบายดีป้าลุงบัดบังคับไปโรงเรียนกะบังคับก็ว่าว่าสบายดีสาวครู
ไม่อะ
เอ้า บัดสิไหม
ยึดจับ
เอา
อันนี้ป้าลุง โซ่
อ่ะสบายดีป้าลุงนะไอ้ก่อน
โซ่เทียอันนี้ป้าลุงอ้าว
บางงานมันก็บ่ใส่ส่งนักเรียนมาหำ อย่าเล่นอย่าเล่นลบลบลบ
มาแม่หอยไว้ก่อนกระเป๋านี่ลูก เสือเสือ
มันได้ไปไหม
หื
มันได้ไปเถอะวะ
อืม
ไปไปพุ่น เอาหวานงานพุ่น
<laughs> เฮ้ เออเปิดห้องมาได้ตีแต่งเนาะได้เขา <laughs> ประกาศหาครูดาว
เฮ้ยเฮ้ยไปดึงธงชาติเฮ้ย
<laughs>
มันสิปักมือมันสิปักมือพากันมา
อ้าวกับมื้อนี้วันจันทร์เขาหลบทุ่งเลยเนาะ <laughs> มาแม่ลูก น้ำสิปักนะมาแม่ลูกหล่ะ
ที่ร้านขายกุญแจเพลงโลดคู่น่ะ ไอ้สิเปิดเองดอกไอ้ซอสเองอนุบาล
<laughs>
เปิดแม่เขาจะเปิดได้เปิดได้ห้าวนะเข้าตั้งแต่ตาเลย เออเอ้ยกูดิเปิดตาตากูดิเอาไปดิ
โอ้ย เออออกมาลูกย่านย่าน บางครั้งอย่าไปบายด้วยนะมันสิปักมือนะ
ไปไปก่อนกูสิมาไปซื้อขนมก่อนเร็วเร็ว
โดย โดน ก่อน โอ้ย
มานะแม่ลูก มาพี่ว่าไว้ผู้เฒ่ามาแล้ว
ก่อนกูจะมาไปซื้อขนมถ่าไป เร็ว
ฮะ
พาร้านสิ่ง
เออเออเออ เออโอ้ย
มา มาเอ้ย
นั่งน้ำหน่อยเฮ้ย
ซื้อขนมก่อนก่อนรอจะกูสิมา
อันนี้ป้าดู
โอ้ยสบายดีป้าลุงนะแม่ไอ้กอนกะ อ้าวไอ้กอนคือบ่เก่งแท้ บ่เก่งสำนองซ้ำ
สบายดีป้าดุนก่อน
สบายดีป้าลุงคันมาโรงเรียนน่ะสบายดีป้าลุงได้ ให้ประเทศไปซื้อส่งนักเรียนให้ไป ไป
เอาลำแต่เต่ามา อันนี้ไหม
อย่าเล่นไม้ลูกหล่ะอย่าเล่นไม้ ป้าลูกป้า โอ้โอ้อย่าญาติกันลูก
มันมีแต่สตาร์นี่ว่าจะไปปีเลย
อย่าบังน้องสิลูกอย่าบังเดียติ ไปทาซุปให้เจ้านะลูก บ่เดีย ไปทาซุปให้เจ้าทาเองบ่ ฮะ เจ้าก็บ่ใส่เสื้อขาวลูก
มันยันบ่ได้เลย ยังบ่ได้
อย่าเข้ากล้องอย่าเข้ากล้อง สั่งเลย
เฮ้
โดย
เฮ้
โดย
มึงนะลองกินดูไอ้เหี้ย
อ้าว
ตายตายตาย มึงจะโดนกู มึงอันนี้
จอเขา จอเขาผม เอาไปคืนเขาลูก
กูไอ้บ้าบ้ากูกูก็มายืดอยู่นี่ นี่กูก็มายืดอยู่นี่มึงกะโลก ซ้อมบอกบอก พ่อบอกยังกับมึง พ่อบอกเฮ้ย ก็ลืมว่าจะเฮอ เนี่ยมันมีนะเขาสอนกันจุ๊บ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 อยู่ได้เหรอ ไปไปไปกันเด้อ เกิดไหมวะ
เอาแคทเอ้ยให้เอาไม่อยู่
นี่ ถามเมื่อกี้นี่ว่าคือว่าใส่เสื้อขาวใส่หัว
บ่มี ฉันหากระสั่งมาให้ สั่งไปสุดเอาเบอร์เอาแล้วไปสุดมันมันแย่งนะบ่เอา
เออ ไปแหล่แล้วเอาไม่เอาต่อออกมาให้ลูกให้ร้านเป็นหมักเดืองเดิบ <laughs> ปีป้าแถวนี้ก็ได้เอ้ยแหล่มันบ่เดืองแหละเป็นพ่อเออ
ไปแม่ผู้ไปยืนเรียนแถวน้ำหนู
เฮ้ยเฮ้ยนักเฮียนน่ะไปไสน่ะขึ้นเลยไปผู้เลย
เลยน้ำพ่อแล้วนะ
อีผู้ไทยอันนี้ ถ้ามันอยู่บ้านมันหรอก
ไปทำไมลูกไปเรียนแถวน่ะมันห่มแหละไป
มันอยู่บ้าน
โอเคบักหามเก่งไปเรียนแถวอยู่น้ำแอปเปิลเด้อโอ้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  มาเสร็จใช่แม่ลูกเสร็จใช่แม่พี่
ผม
เออ
พี่เลี้ยงหัวแม่ไปอาบน้ำ
เออ เออเออแม่อาบแล้วแล้วไปลูกไป
ไปหลอกบ้านนั่น
ไปเรียนแถวเด้อลูกเด้อ
แล้วมันบ่ตาย
เรียนแถวนำนาเดียเด้อ
ไปช่อง
ไปน้ำมัน
ไปกับ แน่ แต่คนบ่จักที่ไปสอนแค่มันต่ำมันตกลงมาเรียก
มันพูดหมดแล้ว
เลยไปมาไปได้ไหม
ไอรินไปเรียนแถวลูก มาไว้ผู้น้ำบักไก่ผู้
ไปน้ำแต่เปิ้ลนะปาน ไปไปเรียนแถวไป
<laughs> ไปนั่งตั้งฮักนะก็ข่อยก็สิย้านซะแล้ว
บ่ถังลูกแห้งเลย โดนลูกแห้ง ของการเลยอันนี้มันแจ้
แน่เนาะหูแท้นี่ แน่เนาะ